เร่งปาฏิหาริย์ชีวิตด้วยทางลัดสมาธิ คุณเชื่อไหมว่าชีวิตของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในพริบตาเดียว ถ้าเรารู้จักทางลัดที่เชื่อมจากจิตใต้สำนึกไปสู่พลังสร้างสรรค์ของจักรวาล และสิ่งนั้นคือสมาธิที่ไม่ได้มีไว้เพียงแค่การนั่งหลับตานิ่งๆ แต่สมาธิคือสะพานที่จะช่วยเร่งปาฏิหาริย์ให้ชีวิตได้อย่างแท้จริง วันนี้เรามาเข้าใจพลังของสมาธิจากมุมมองของสนามควอนตัม ทุกครั้งที่เรานิ่งเงียบ จิตของเราจะเริ่มเข้าสู่คลื่นสมองแบบอัลฟาและธีตา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่เชื่อมจิตใต้สำนึกกับสนามพลังงานควอนตัมที่ห่อหุ้มจักรวาลทั้งหมด สนามควอนตัมนี้มีความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงการเงิน ความรัก สุขภาพ หรือเส้นทางชีวิตที่นี่คือแหล่งของปาฏิหาริย์ และสมาธิคือประตูสู่ปาฏิหาริย์ สมาธิไม่ใช่แค่นั่งหลับตา แต่มันคือการเดินทางกลับสู่ตัวตน สมาธิไม่ใช่แค่การปล่อยวาง แต่คือการเลือกอย่างตั้งใจ เป็นการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ใช่แค่ร่างกายนี้ ไม่ใช่แค่ความคิดนี้ ความกลัวหรือความทรงจำ ฉันคือพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ที่สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ทันที ถ้าคุณสามารถหยุดการวนคิดเรื่องเดิมๆได้ แม้เพียง สิบห้า นาที สนามพลังงานของคุณจะเปลี่ยน และชีวิตภายนอกจะเริ่มตอบสนองต่อพลังใหม่นั้นอย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้เรามีบทฝึกสมาธิทางลัด ที่จะเร่งการเปลี่ยนแปลงภายใน ห้า นาทีมาแบ่งปัน วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่บทฝึกแบบง่ายๆ แต่ทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้คุณหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งเจตนาแบบนี้ในหัวใจ วันนี้ฉันคือสนามพลังงานของรักแท้ ความมั่งคั่ง และปาฏิหาริย์ หายใจออก พร้อมปลดปล่อยตัวตนเก่าๆ ที่คุณไม่อยากแบกอีกต่อไป คุณไม่ต้องหาเหตุผล ไม่ต้องย้อนอดีต แค่เลือกใหม่ เดี๋ยวนี้เลย ทุกครั้งที่คุณฝึกแบบนี้ คุณกำลังบอกคลื่นความถี่ของจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว และจักรวาลก็พร้อมจะตอบรับคุณทันที พลังจากอนาคตดึงเข้ามาสู่ปัจจุบัน ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ที่มั่งคั่ง คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน แต่คุณต้องรู้สึกให้เหมือนว่าปาฏิหาริย์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ความลับคือจักรวาลไม่ตอบสนองต่อคำอธิษฐานของคุณ แต่จักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกที่คุณนั้นปล่อยออกมา ดังนั้นหากวันนี้คุณอยากดึงดูดรักแท้ คุณจงนั่งสมาธิด้วยหัวใจที่อิ่มเอม คุณจงใช้ชีวิตด้วยความรักราวกับว่าคุณนั้นมีผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นอยู่เคียงข้างแล้ว จงทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลัง in love ฟังเพลงรัก แต่งตัวให้สวย แต่งตัวให้หล่อ ดูแลตัวเองให้ดี ราวกับว่าวันนี้ฉันจะได้ไปเจอคนพิเศษของฉัน หากคุณอยากมีรายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือน หรือมากกว่านี้ ให้จิตของคุณให้ขอบคุณล่วงหน้าไปแล้วว่าคุณนั้นได้รับแล้ว ขอบคุณเงินหนึ่งแสนบาทที่หลั่งไหลเข้ามา ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณเงินสองแสนบาทที่หลั่งไหลเข้ามา ฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ให้คุณรู้สึกแบบนี้ รู้สึกแบบนี้เพราะความรู้สึกของคุณคือกุญแจสู่ปาฏิหาริย์ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกอะไร คุณนั้นส่งพลังงานออกไปข้างนอก ถ้าคุณรู้สึกรัก คุณส่งพลังงานความรัก และคุณก็จะดึงดูดบุคคลผู้คนที่เต็มไปด้วยความรักเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ถ้าคุณรู้สึกถึงความมั่งคั่งมีมากมายเหลือเฟือ คุณก็ได้ส่งพลังงานของความรู้สึกนั้นออกไป และ คุณก็จะดึงดูดความมั่งคั่ง กลับคืนเข้ามา โอกาสผู้คนต่างๆจะไหลเข้ามาแบบที่คุณไม่รู้เลยว่าเกิดขึ้นได้ยังไง สมาธิ คือทางลัดที่ทำให้เราย้อนเวลาได้ เราไม่ได้รอให้ชีวิตเปลี่ยน เรากำลังเป็นคนใหม่ แล้วชีวิตใหม่ จะตามมา ในโลกควอนตัม ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ มีเพียงคำถามเดียวที่คุณต้องตอบตัวเองให้ได้คือ วันนี้คุณพร้อมจะเป็นคนใหม่หรือยัง เพราะปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายาม แต่มันเกิดขึ้นจากการที่คุณผ่อนคลาย เบาสบาย เป็นพลังงานหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณนั้นปรารถนา แล้วปล่อยให้สิ่งนั้นไหลเข้ามาอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่ต้องสงสัยว่าจะเกิดยังไง จะเกิดเมื่อไหร่ ขอแค่คุณรู้สึก อิ่มเอม กับสิ่งที่คุณปรารถนาว่าคุณนั้นได้รับแล้ว ขอให้วิดีโอนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามที่สุดในชีวิตคุณ และถ้าคุณอยากจะเดินลึกขึ้นไปอีก อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้เยอะๆ เพราะทุกครั้งที่คุณแบ่งปันพลังงานแห่งความรัก ความมั่งคั่ง คุณก็ได้ส่งพลังงานนั้นออกไป และจักรวาลจะส่งความมั่งคั่ง ความรัก ความอุดมสมบูรณ์นั้นกลับมาหาคุณร้อยเท่าพันทวี คุณกำลังเปิดทางให้ปาฏิหาริย์ไหลกลับมาหาคุณในแบบที่คุณคาดไม่ถึง และสำหรับคุณผู้หญิง ถ้าคุณปรารถนารักแท้ ถ้าคุณปรารถนาผู้ชายที่รักและดูแล ให้เกียรติคุณ อยู่กับคุณ ไม่อยากไปไหนจากคุณ เรามีอีบุ๊กที่ชื่อว่า thirty Days Feminine Magic อีบุ๊กเล่มนี้จะพาคุณกลับเข้าสู่พลังหญิงที่สวยงาม คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดรัก หลังจบอีบุ๊กเล่มนี้ คุณจะไม่ต้องร้องขอให้ผู้ชายคนไหนรัก เพราะคุณจะส่งพลังงานแห่งรัก และรักแท้นั้นจะเดินเข้ามาหาคุณเอง และถ้าคุณ รู้สึกแล้วว่าฉันนั้นคู่ควรกับผู้หญิงที่เป็นที่รัก ที่ดูแล ที่ถูกเชิดชูดุจดั่งราชินี อีบุ๊กเล่มนี้คือของขวัญที่คุณจะมอบให้ตัวเอง แอดไลน์ Aroontip วันนี้เราให้คุณในราคาพิเศษเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ขอเพียงแค่คุณอยากจะเปลี่ยน เราพร้อมจะมอบมันให้คุณ เพราะนี่คือของขวัญที่เราอยากจะส่งมอบให้ผู้หญิง ทุกคนที่เธอนั้นรักและก็รู้คุณค่าของตัวเอง เพราะโลกเรา เดินทางมาสู่วันนี้ได้ด้วยความรัก เราจึงอยากส่งมอบอีบุ๊กเล่มนี้ด้วยความรักเพื่อให้คุณได้สร้างรักที่คุณนั้นต้องการกลับมา ขอบคุณที่เปิดใจรับพลังงานดีๆจากวิดีโอนี้ และถ้าคุณอยากอยู่ในพลังงานของความรัก ความมั่งคั่งโดยไม่ขาด อยากจะขอให้คุณได้กด subscribe แล้วเราจะได้เจอกันทุกวัน คุณสามารถกลับมาฟังวิดีโอนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ เพราะพลังงานในวิดีโอนี้คือพลังงานจากพระเจ้า พลังงานจากจักรวาล พลังงานจากความรักความมั่งคั่งที่ส่งมอบให้คุณทุกครั้งที่คุณได้เปิดฟัง สำหรับวันนี้ขอให้คุณได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข ความสวยงาม ความอิ่มเอมใจ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งดีๆมากแค่ไหน คุณนั้นได้รับมันแล้ว จงรู้สึกมัน และจงส่งพลังนั้นออกไป สวัสดีค่ะ